เสน่ห์นางหงส์ตอนที่สอง ขอบคุณนะครับพี่ เมื่อเห็นว่ารอดแน่ชายชุดดำมอมแมมจึงหยัดกายลุกขึ้นทำท่าจะหมุนตัวจากไปทว่าคนตัวโตเรียกไว้เล่นเอาสะดุ้งใจหายวาบ ตามฉันมา พี่ ก็ไหนว่าจะปล่อยผมไปอ่ะ เจ้าหัวขโมยตาเหลือกลานทว่าเมื่อชายหนุ่มส่งสายตาคมปรับแกมดุมองมาจึงเดินตัวรีบตามไปจนมาถึงรถกระบะคันใหญ่ของเขาเจ้าของรถมองมาแล้วออกคำสั่ง ขึ้นรถ คนรับคำสั่งจะเดินไปนั่งกระบะหลังแต่เจ้าของรถชี้มือเป็นเชิงสั่งให้มานั่งข้างๆกันเขาจึงก้มมองเนื้อตัวสกปรกมอมแมมของตัวเองอย่างลังเลไม่แน่ใจจนเจ้าของรถต้องตัดบทอย่างรำคาญ มาเถอะนะ ครับครับ เขารีบก้าวขึ้นรถที่นั่งข้างคนขับคณาธิปออกรถแล้วจึงเบือนหน้ามาหาคนข้างๆ ชื่ออะไรนะเรา เป็ดครับ พักที่ไหน ผมไม่มีบ้านหรอกครับเพิ่งถูกเขาไล่ที่มาเมื่อวานผมทำงานก่อสร้างเมียผมเพิ่งคลอดลูกได้สองเดือนผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยขโมยของเป็นครั้งแรกจริงๆนะพี่อย่าจับผมส่งตำรวจเลยนะครับ นายเป็ดมองคณาธิปด้วยสายตาเว้าวอนท่าทางผู้ชายคนนี้ใจดีอย่างน้อยก็คงดีกว่าผู้หญิงสวยคนเมื่อกี้นี้ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้หน้าตาสวยอย่างกับนางฟ้าแต่ใจร้ายเหมือนนางแม่มด เอ้า แล้วพักอยู่ที่ไหนล่ะ เขาไม่สนใจตอบแต่ย้อนถามนายเป็ดหลุบสายตาลงต่ำอยู่ครู่หนึ่งร่องรอยความละอายกึ่งอดสูว่าผ่านในหน้าแต่ก็จำเป็นต้องบอก ใต้สะพานลอยครับ เด็กสองเดือนน่ะเหรอ เขาขึ้นเสียงสูงเมื่อเห็นหยาดน้ำตาคลอคลองดวงตาคู่นั้นอยู่จึงถอนหายใจคิดไม่ออกเลยว่าหากตมิสาจับนายคนนี้ส่งตำรวจลูกเมียของนายเป็ดจะอยู่อย่างไร ผมกำลังจะหาทางขยับขยายครับแต่ว่าผมคิดไม่ออกผมก็เลย คนพูดกล้ำกลืนความรู้สึกลงไปใหม่แล้วเอ่ยด้วยเสียงเครือแหบ ขโมย ไหนพาไปสิ ครับ นายเป็ดเลิกคิ้วงงๆไม่เข้าใจว่าชายหนุ่มแปลกหน้าผู้นี้ต้องการอะไรจากเขากันแน่ สะพานลอยที่ว่าน่ะอยู่ตรงไหน นายเป็ดบอกทางเมื่อชายหนุ่มถามย้ำผู้ชายคนนี้คงไม่เชื่อคำพูดของเขากระมัง รถกระบะของคณาธิปจอดเมื่อถึงที่หมายภาพที่เห็นทำให้เขารู้สึกหดหู่อย่างบอกไม่ถูกเมื่อใต้สะพานลอยนั้นมีเต็นท์เก่าๆกางอยู่มันเปิดอ้าเอาไว้จึงเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังให้นมลูกเสื้อผ้าข้าวของวางระเกะระกะอยู่ด้านนอกด้านข้างมีทั้งถ้วยชามและถุงพลาสติกวางเกลื่อนสภาพความเป็นอยู่ย่ำแย่ เมื่อเห็นมีคนแปลกหน้าเข้ามาพร้อมสามีห หญิงสาวคนนั้นจึงรีบดึงตัวลูกออกจากท่าดูดนมมาวางไว้บนเบาะบางๆแล้วค่อยลอดตัวออกมาจากเต็นท์สีหน้าเจื่อนๆของสามีทำให้เธอเกิดอาการตื่นตระหนก เมียกับลูกผมครับ นายเป็ดแนะนำแต่ไม่ได้ช่วยไขข้อข้องใจของภรรยา อย่าจับผมส่งตำรวจเลยนะครับ ไม่งั้นเมียกับลูกผมตายแน่ ตำรวจ สายใจหน้าซีดส่วนเซจนนายเป็ดต้องมาจับประคองเอาไว้เธอเพิ่งคลอดร่างกายยังไม่ทันแข็งแรงดีก็ต้องระเหตุมาอยู่ใต้สะพานอย่างนี้เสียแล้วนั่นไม่เท่าไหร่แต่ลูกชายเขามันเพิ่งลืมตาดูโลกมาไม่นานก็ต้องมาเจอกับสภาพย่ำแย่นี้เสียแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกฉันมาดีเก็บของแล้วขึ้นรถไปกับฉัน ไ- ไปไหนครับ นายเป็ดเสียงสั่นคณาธิปยื่นมือไปแตะไหล่แล้วบอก ไร่พระจันทร์ทำไร่ได้ใช่ไหม นี่หมายความว่า นายเป็ดตาโตเสียงสั่นดีใจยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมื่อชายหนุ่มพยักหน้าและบอกขึ้น ไปกันทั้งหมดนี่แหละทำอะไรได้ค่อยว่ากันอีกทีอย่างน้อยก็คงดีกว่ามาอยู่ในที่แบบนี้สงสารเด็ก สายตาของชายหนุ่มทอดจับไปยังร่างเล็กที่นอนหลับตาพริ้มในห่อผ้าขนหนูไม่รู้เรื่องราวของโลกภายนอก พี่ สายใจหายหน้าซีดโผล่เข้ากอดสามีแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้นรู้สึกมันตายแล้วเกิดใหม่ที่อยู่ๆก็มีคนใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ขอบคุณครับพี่ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี นายเป็ดคุกเข่าลงไปเช่นเดียวกับสายใจชายหนุ่มจึงดึงตัวสองสามีภรรยาให้ลุกขึ้น อย่าทำอย่างนี้เลยไปเก็บของเถอะกว่าจะขึ้นเหนือไปถึงไร่ เขาตัดบทแล้วเดินไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์รอค้าเวลาในรถ ร่างสวยเฉิดฉายของตมิสาตรินโสพลในชุดฟินาเล่สีทองอลามเรืองรองจากผ้าซาตินฝีมือการออกแบบและตัดเย็บของห้องเสื้อพนารายทำให้กล้องหลายสิบตัวมุ่งตรงมาหาคนที่โดดเด่นที่สุดบนเวทีแสงพึบพับจนตาพร่าแต่หญิงสาวยังโพสท่าได้น่ามองทุกเสียงชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าชุดฟินาเล่ชุดนี้เหมือนถูกออกแบบมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ แพรวพนารายยิ้มปลื้มกับผลตอบรับที่ดีเกินคาด มีผู้ให้ความสนใจกับเสื้อที่เธอออกแบบโดยเฉพาะชุดฟินาเล่ของค่ำคืนนี้และตัวนางแบบเอง แต่มิสาลงจากเวทีไม่ทันดื่มน้ำให้คลายเหนื่อยก็ถูกตามตัวหญิงสาววางแก้วน้ำลงแล้วถอนหายใจเหนื่อยหน่ายเธอให้เกียรติมาเดินให้ก็ดีถมเถไปแล้วยังจะเรื่องมากมารบกวนเธออีก ใคร เห็นว่าชื่อปฏิพัฒน์เป็นช่างภาพของนิตยสารรีวิวค่ะ รีวิวเหรอ หญิงสาวทวนชื่อนิตยสารนี้ใครได้ยินก็ต้องรู้จักเพราะยอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งมีเฉพาะดาราดังหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงเท่านั้นที่ได้ลงปกและสัมภาษณ์ แล้วคุณตมิสาจะไปพบไหมคะ คุณปฏิพัฒน์รออยู่ที่โต๊ะ วี ไอ พี ไป หญิงสาวตอบสั้นๆ ค่อยทำให้คนมาตามยิ้มออก หวั่นใจอยู่ว่าแม่เจ้าประคุณจะเกิดอารมณ์ติดแตก ไม่ยอมลงไปพบขึ้นมา คนมาตามอย่างเธอจะหาคำตอบให้ไม่ได้ เดี๋ยวจีเดินนำไปนะคะ ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันไปเอง บอกเขาว่าให้รอก่อน ฉันดื่มน้ำส้มหมดแก้วเมื่อไหร่ จะลงไปเอง ตมิสาตอบขึ้นแล้วหันไปจิบน้ำส้มต่อ ชุดที่สวมอยู่ยังเป็นชุดฟินาเล่ เพราะยังไม่เปลี่ยน ค่ะงั้นจีไปนะคะ จีรสาถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ว่าแล้วไงล่ะ แม่ตมิสาคนนี้น่ะเหรอ จะทำเรื่องง่ายให้ยังคงเป็นเรื่องง่ายเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ไม่มีทางซะหรอก ตมิสาปลายตามองจีรสา รู้จากสายตาว่าแม่นั่นจะต้องแอบค่อนขอดนินทาเธอในใจ พวกนี้คงเข้าใจว่าเธอเล่นตัวเรื่องมาก เธอขอตอบเลยว่าไม่ใช่ ก็คนเพิ่งเดินแบบมาเหนื่อยๆ น้ำท่ายังไม่ทันดื่มให้ชุ่มคอ ไอชุดยาวรุ่มรามนี่ก็ยังไม่ทันได้เปลี่ยน จะให้ลงไปพบได้ยังไง หญิงสาวเบ้ปาก ดื่มน้ำส้มอย่างใจเย็น ไม่รีบร้อน และหลังจิบน้ำส้มไปได้เพียงน้อยนิด ทั้งที่เพิ่งบอกว่ากระหายน้ำมาก แต่มิสาจึงได้หยัดกายลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า มีคนเอาชุดเดิมมาให้เปลี่ยน เธอจึงรับมา เดินหายไปในห้องน้ำอยู่ครู่หนึ่งก็ออกมาในชุดราตรีสั้นสีเงินที่ใส่มาจากบ้าน เติมแป้งและปากนิดหน่อย แล้วจึงเดินออกไปยังโต๊ะ วี ไอ พี มาละ แพรวพรรณรายบุ้ยปากให้ปฏิพัฒน์หันไปด้านหลัง เมื่อร่างสวยของตามิสาเด่นสะดุดตามาแต่ไกล ชายหนุ่มผมยาวหยักศก มัดรวบเอาไว้ด้านหลังเรียบร้อย ช่างภาพมือหนึ่งของนิตยสาร ยอดขายสูงสุด จึงเบือนสายตามองตาม เขาลุกขึ้นแล้วส่งยิ้มให้เซเลบสาว ก่อนเชื้อเชิญให้เธอนั่งตาม เชิญครับ คุณตมิสา ขอบคุณค่ะ หญิงสาวหย่อนกายลงนั่ง ดูเหมือนสายตาหลายคู่จะเบือนจับมาหาเธอ แทนที่จะเป็นการแสดงโชว์ของห้องเสื้อบนเวที เห็นเด็กบอกว่าคุณ ผมปฏิพัฒน์ครับ ค่ะ มีเรื่องจะคุยกับฉันเหรอคะ คืออย่างนี้ครับ ทางนิตยสารของเรากำลังหานางแบบมาขึ้นปกใหม่ เพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ ผมเห็นคุณตมิสาบนเวทีเมื่อครู่ก็เกิดไอเดีย ไม่ทราบว่าสนใจหรือเปล่าครับ ปฏิพัฒน์เริ่มเรื่อง เขาทำงานกับนางแบบสาวๆสวยๆมาก็มาก แต่ไม่เคยเห็นใครโดดเด่นสวยสะดุดตามากขนาดนี้มาก่อน แค่เห็นประกายผ่องๆ จากตัวตมิสาก็แพร่กระจายออกมาเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มีหน้าเล่า ตมิสาแปลว่าพระจันทร์นี่เอง ถ่ายปกเหรอคะ ตมิสาค่อนข้างสนใจ ไม่สิ ต้องบอกว่าสนใจมาก เพราะงานด้านการถ่ายแบบเธอยังไม่เคยลอง ที่เคยก็แค่ลองเดินแบบเล่นๆหาประสบการณ์ ทว่าแม้จะสนใจค่อนข้างมาก แต่เธอก็เพียงเลิกคิ้วถาม ครับ ผมบอกตรงๆว่าคุณตมิสาเหมาะมากกับคอลเลกชันใหม่ของเรา เน้นความงามของมวลดอกไม้และผู้หญิงสวยเหมือนนางในวรรณคดี ฉันขอคิดดูก่อนนะคะ อุ้ยจะไปคิดอะไรมากมายล่ะคะคุณน้อง นิตยสารรีวิวออกจะดัง รับรองเลยว่าคุณน้องตมิสาได้ขึ้นปกจะต้องดังแล้วก็ดังอีก แพรวพนารายช่วยพูดอีกคน เอาความเด่นดังเข้าล่อ ทว่าคนตรงข้ามไหวไหล เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกค่ะ เธออยากจะตอบประโยคไปอีกสักนิดว่าแค่นี้ก็ดังจะแย่ แต่ก็ยังเอาไว้ก่อน ไม่อยากให้ใครเขาหมั่นไส้ ลองเอาข้อเสนอของผมไปคิดก่อนนะครับ คุณตมิสา อย่าเพิ่งปฏิเสธกันเลย เรื่องค่าตอบแทน เดี๋ยวผมไปคุยกับเจ้าของหนังสือให้ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกค่ะ ฉันรับงานที่ความพอใจไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน จริงสิครับ ผมก็ลืมไปว่าคุณตมิสารวยมาก ชายหนุ่มผมยาวถอนหายใจ เงินเธอก็มีแล้ว ดังเธอก็ดังแล้ว แล้วเขาจะเอาอะไรเข้าลอกกันล่ะทีนี้ เอาไว้ฉันจะเก็บไปคิดนะคะ ขอบคุณมากครับ หวังว่าผมจะได้รับข่าวดี ปฏิพัฒน์ทอดสายตามองคนตรงหน้าหวานเชื่อม หญิงสาวเพียงแค่ยิ้มรับ ตอบตกลงในใจ แต่คิดว่ารอเอาไว้ผ่านไปหลายวันก่อน ค่อยตอบจะดีกว่า
หญิงสาวให้สัมภาษณ์นักข่าวสองสามเรื่อง ซึ่งคำถามส่วนใหญ่มักเน้นไปเรื่องความรัก เพราะจนป่านนี้เธอก็ยังครองตัวเป็นโสด เสร็จแล้วจึงเอ่ยขอตัวกลับ เมื่อมาถึงบ้านกะว่าจะนอนพักหลับให้เต็มที่ แต่ต้องมาทนฟังเสียงทะเลาะกันของพ่อแม่ โอ๊ย หญิงสาวอุทานขึ้นและรับเอาหมอนอิงในห้องรับแขกเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่มันจะปลิวหวือมาปะทะบนศีรษะเธอ อะไรกันคะแม่ ไม่มีอะไรหรอกจัน หนูขึ้นไปนอนเถอะ เตมินหันมาบอกลูกสาว แม้จะเบื่อหน่ายที่ภรรยาพูดไม่รู้เรื่อง ชอบหาเรื่องมาทะเลาะอย่างไร แต่กับลูกสาวเขาไม่เคยบ่นหรือเล่าอะไรให้ฟัง เพราะไม่อยากให้ลูกไม่สบายใจไปด้วย เขาเองผิดแท้ๆ ที่พลาดพลั้งจนต้องแต่งงานกับนรมน ที่ต่อให้เช็ดถูอย่างไรก็เป็นได้ดีที่สุด แค่พลอยหง นิสัยของเธอไม่เคยเปลี่ยน เอะอะโวยวายปากร้าย สิ่งที่ดีที่สุดในตัวนรมนเห็นจะมีแค่มีลูกสาวที่ได้อย่างใจอย่างเช่นตมิสาให้กับเขา ไม่ต้องไปนอน จะได้รับรู้ว่าพ่อแกมันเลวยังไง นรมนตวาด เตมินจึงตะคอกกลับอย่างเหลืออด พอแล้วนะคุณมน ไม่อายลูกบ้างหรือไง ไม่อาย อายมันทำไม มันเป็นลูกก็ต้องรับรู้ว่าพ่อแม่ทุกข์ใจอะไร มีเรื่องมีราวอะไรกัน ไม่ใช่เฉิดฉายมีความสุขอยู่คนเดียว คนอะไร อิจฉากระทั่งลูก พอแล้วค่ะ พ่อกับแม่เลิกทะเลาะกันเป็นเด็กๆสักทีเถอะ จันเบื่อ หญิงสาวถอนหายใจ ปิดหูแล้ววิ่งพรุนพลันขึ้นบันไดไป มาถึงก็ทิ้งตัวลงกับที่นอน หยิบหมอนมาปิดหูไม่อยากได้ยิน หลายปีมาแล้วที่บ้านเธอตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เธอไม่รู้ว่าพ่อมีเมียน้อยจริงๆหรือเปล่า แต่แม่ก็ช่างสรรหาเรื่องมาว่าพ่ออยู่ทุกวัน ไม่มีมันก็คงมีในสักวัน หญิงสาวใช้เวลาจมอยู่กับที่นอนนุ่มๆอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง จึงได้ฝืนตัวไปหย่อนสะโพกลงนั่งเก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เพื่อเช็ดล้างคราบเครื่องสำอางออก เพราะไม่อยากนอนทั้งอย่างนั้นกลัวหน้าพัง จากนั้นจึงนอนแช่น้ำอุ่นจัดผสมเกลือหอมให้ตัวเองได้ผ่อนคลาย เมื่อไม่ต้องทนฟังเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันก็สบายใจขึ้น แต่ก็แน่ล่ะ พรุ่งนี้เสียงตวาดของแม่ก็คงตามมาหลอกหลอนอยู่ดี บางทีเธออาจจะหาโอกาสไปพักผ่อนที่ไหนสักแห่ง ตมิสาถอนหายใจหนักหน่วง หลังเรียนจบเธอเองยังไม่ได้เริ่มทำงานเป็นชิ้นเป็นอัน และพ่อก็ไม่ได้เคี่ยวเข็ญให้เธอเริ่มงานที่ไหน มีครั้งสองครั้งที่คิดอยากให้เธอเล่นการเมือง แต่เธอปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด โถ คนสวยๆอย่างเธอจะให้ลงเล่นการเมืองมันเหมาะที่ไหนกัน หลังอาบน้ำประทินผิวเสร็จ เธอจึงล้มตัวลงนอนเหยียดยาว อดไม่ได้ที่จะนึกถึงในพลเมืองดีนั่นขึ้นมาอีก ทำตัวเป็นพระเอกไม่เข้าเรื่อง คิดจะช่วยเหลือโจร ระวังเถอะมันจะแหวงกัดเอา แต่จะว่าไปเธอก็ชักคุ้นหน้านายคนนี้อยู่ไม่น้อยเลย รู้จักกันที่ไหน แต่ไม่หรอก วันๆ เธอพบคนร้อยพ่อพันแม่มันก็คงจะมีผ่านๆตามมาบ้าง หญิงสาวตัดบทในใจ ข่มตาลงให้หลับ ไม่นานก็เข้าสู่นิทรารมณ์อันแสนสุข คณาธิปยืนไขว้หลังมองคนงานในไร่ กำลังขุดแปลงเตรียมปลูกกาแฟล็อตใหม่ พันธุ์อาราบิก้าที่ราคากำลังขึ้นสูงและเป็นที่นิยมของตลาด หลังจากล็อตแรกได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี เขาจึงต้องเร่งเพิ่มผลผลิต สายตาของเขาทอดจับไปยังคนงานใหม่ที่เขาอุตส่าห์หอบหิ้วมาจากกรุงเทพ ท่าทางทำงานแข่งขันนั้นทำให้เขาพอใจ เขาเองเห็นแล้วก็เวทนา อย่างน้อยช่วยในเป็ดกับลูกเมียมีที่อยู่ที่กิน คนงานในไร่ก็ดูจะรักและเมตตาลูกชายของมันอยู่มาก เมื่อเห็นหน้าในเป็ดเขาก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงใครบางคน ตมิสาชื่อของเธอแปลว่าพระจันทร์ เช่นเดียวกับชื่อไร่ จนแล้วจนรอดเขาก็ยังเอาตัวเข้าไปข้องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงที่ทำลายความมั่นใจในตัวเองของเขาไปจนหมดสิ้น นานพอดูกว่าเขาจะตั้งหลักหยัดยืนขึ้นมาได้อีกครั้ง จนมาเป็นเจ้าของไร่พระจันทร์ในวันนี้ จากวันนั้นวันที่เขาได้พบกับเธออีกครั้ง หลังไม่ได้พบกันเกือบสิบปี สายตาที่เธอมองเขามันว่างเปล่าไร้แววจดจำ แต่ก็นั่นแหละ คนอย่างตมิสาจะนึกถึงใครถ้าไม่ใช่ตัวเอง ผู้หญิงอย่างนั้น ชายหนุ่มหลับตาลงคล้ายเข้าสู่ภวังค์เมื่อความคิดล่องลอยย้อนกลับไปในช่วงที่ยังเรียนมหาวิทยาลัยในตอนนั้นเขาเรียนปีสองคณะวิศวกรรม เข้าช้าไปสองปีเพราะสอบไม่ติดในขณะที่นักศึกษาสาวปีหนึ่งดาวเด่นอย่างตมิสาเรียนนิเทศศาสตร์เธอเป็นคนสวยโดดเด่นไม่ว่าใครเห็นเป็นต้องมองเหลียวหลังไม่ว่าใครคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายรวมทั้งตัวเขาเองด้วยแต่คณาธิปตัวสูงแต่ผอมเก้งก้างผิวค่อนข้างคล้ำแก้มตอบเหมือนคนอมโรคสวมแว่นตาหนาเตอะเพราะสายตาสั้นแล้วยังสะพายย่ามแสนเชยบรรจุข้าวของทุกอย่างอยู่ในนั้น เขาหลงเสน่ห์เธอตั้งแต่แรกพบในตอนนั้นเขากำลังปั่นจักรยานไปเรียนอย่างเรียบริ่ง ปั่นจักรยานไปเรียนอย่างรีบเร่งเพราะพักอยู่ที่วัดกับหลวงลุงซึ่งระยะห่างจากมหาวิทยาลัยพอสมควรแต่พอขับรถผ่านมาพบตมิสา ดูเหมือนทุกอย่างในชีวิตเขารวมทั้งเวลาจะหยุดนิ่งไร้การเคลื่อนไหวตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครถูกใจเขาอย่างนี้มาก่อน สวยชายหนุ่มพึมพำเพราะมัวแต่มองรถจักรยานเก่าๆของเขาจึงแฉลบชนถังขยะจนล้มลงทั้งคนทั้งถังขยะ หลายคนหันมามองบางก็ซุบซิบบางก็นินทาแต่ส่วนใหญ่จะหัวเราะซะมากกว่าเขารู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากหันไปมองตัวต้นเหตุที่ทำให้เขาได้รับความอับอายครั้งนี้ก็เห็นว่าหญิงสาวเพียงแค่ปลายตามองมองหมิ่นหมิ่นคล้ายเหยียดแคลนแล้วเดินต่อคณาธิปคอตกถอนหายใจยาว เขาควรจะเจียมตัวมากกว่านี้เด็กวัดอย่างเขาอย่าว่าแต่ผู้หญิงสวยอย่างนั้นเลยต่อให้เป็นผู้หญิงที่ขี้เหร่ที่สุดในนี้ก็คงจะไม่มอง นับแต่นั้นมานักศึกษาหนุ่มชั้นปีสองอย่างคณาธิปก็ตัดใจแต่ทว่าก็มีเรื่องให้เขาต้องข้องเกี่ยวกับสาวเจ้าอยู่บ่อยๆจนหัวใจของเขามันเริ่มมีเธอเข้ามาแทรกแซงทีละนิดทีละนิดจนเต็มทั้งสี่ห้องยากจะแงะแกะแซะสอนมันออกมาแม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าเธอมีคนที่เธอชอบอยู่แล้วก็ตาม เขมทัศน์รุ่นพี่คณะเดียวกับเขารูปหล่อพ่อรวยเป็นที่คลั่งไคล้ของสาวๆและบังเอิญอีกนั่นแหละที่เขาดันเกิดเป็นน้องรหัสของเขมทัศน์เขาเขาจึงได้มีโอกาสร่วมโต๊ะกับคนอย่างเธอแต่เขาดูอย่างไรก็เห็นว่าทั้งคู่ช่างแตกต่างกันอย่างเหลือเกิน เขมทัศน์เข้ากับคนง่ายไม่ถือตัวในขณะที่หญิงสาวเย่อหยิ่งไม่ค่อยยอมคบหากับใครนอกจากคนในระดับเดียวกันเขาจึงได้แต่ทำตัวลีบแต่ก็พยายามหาโอกาสชวนคุยอย่างน้อยแม้รู้ตัวดีว่าเธอคงไม่มองแต่ก็อยากได้ยินเสียงของเธอสักนิดให้เก็บเอาไปฝันเล่นก็ยังดี จัน เย็นนี้ไปดูพี่เตะบอลนะ พี่อยากได้กำลังใจ เขมทัศน์หยอดคำหวานในตอนท้ายหวังให้เธอตอบรับทว่าหญิงคนรักส่ายหน้าดิก ไม่ไหวแล้วค่ะ เย็นของพี่ก็ยังมีแดด อีกอย่างคนก็เยอะ จันไม่ชอบตกเป็นเป้าสายตาใคร เขาไม่รู้ว่าเขมทัศน์เสียใจไหมที่ได้ยินอย่างนั้น รู้แต่ว่าแววตาดูหม่นเศร้าจนเขาเห็นใจ เขมทัศน์เองไม่เคยถือตัวว่ามีอะไรเหนือกว่าเขา ทว่าให้ความช่วยเหลือแนะนำเป็นอย่างดี หลายครั้งที่เขาได้ไปไหนมาไหนกับคนทั้งคู่ และเห็นว่าตมิสามักพูดจาตรงๆ ไม่รักษาน้ำใจใครต่อใครอยู่เสมอ เขาแอบคาดเดาในใจเงียบๆ ว่าความรักของทั้งคู่จะยืนยงอยู่ถึงเมื่อไหร่ รู้สึกว่าหลังจากที่เขาคาดเดาอย่างนั้นเพียงไม่นาน ทั้งสองก็เลิกกัน ในว่าเขมทัศน์มีคนใหม่ ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกล เธอชื่อปิ่นอนงค์เพื่อนสนิทของเขาเอง เรื่องแบบนี้มันพูดยาก ในเมื่อตมิสาไม่เคยปรับตัวเองให้เข้ากับใครได้เลย ชีวิตของเธอเลิศหรู ฟุ้งเฟ้อ และจมไม่ลง เขาแทบไม่เคยเห็นเธอไปไหนมาไหนกับใคร เพราะดูจะเข้ากับใครได้ยากเต็มที เพื่อนในกลุ่มก็มีแค่ไม่กี่คนที่คงมาจากพื้นเพสูงส่งพอกัน หลังถูกผู้ชายบอกเลิก เขาคิดว่าจะได้เห็นหญิงสาวเศร้าซึมเหมือนคนอกหัก ทว่าก็ยังเห็นท่าเดินคอตั้งเฉิดฉายอยู่เหมือนเดิม จึงดูไม่ออกว่าหญิงสาวเสียใจบ้างหรือเปล่า แต่ไม่นานก็เห็นเธอมีคู่ควงคนใหม่ คนนี้เป็นถึงดาราดัง คอยทำให้หญิงสาวตกเป็นข่าวอยู่บ้างประปราย แม้จะรู้ว่าตมิสาเป็นคนอย่างไร แต่ก็อดไม่ได้ที่จะปล่อยให้หัวใจวิบไหว ไปกับเสน่ห์ร้อนแรงของเธอ โดยที่เธอไม่ต้องออกแรงยั่วยวนให้เมื่อย เขาพยายามตัดใจและเกือบจะตัดใจได้แล้ว หากจะไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอีก แฟนใหม่ของเธอ ภัสกร ดาราหนุ่มเจ้าเล่ห์ ผู้ชายคนนั้นมอมเหล้าหวังจะรวบหัวรวบหาง แต่โชคดีที่เขาไม่เห็นเขา เพราะทำงานพิเศษในผับดังกล่าว แม้เขาจะเป็นคนเอาเครื่องดื่มไปเสิร์ฟให้ด้วยตัวเอง ทว่าหญิงสาวก็ทำเหมือนไม่เคยรู้จักเขามาก่อน เป็นเพราะเธอจำเขาไม่ได้จริงๆ หรือสมองไม่อยากจดจำเขาก็ไม่แน่ใจ หญิงสาวอ่อนระทวยในอ้อมแขนของภัสกร ดาราหนุ่มกึ่งโอบกึ่งประคองหญิงสาวออกจากผับ ท่าทางคอพับคออ่อนอย่างนั้นทำให้เขาเอะใจ เขารีบร้อนตามไปโดยยืมมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนร่วมงาน ทันได้เห็นว่าดาราหนุ่มเลี้ยวรถเข้าโรงแรมม่านรูด เมื่อเขาไปถึงก็ตรงเข้าขอห้องนั้นด้วยความร้อนใจ หากใครมาสัมผัสเนื้อตัวของเขาตอนนี้ก็คงเห็นว่ามันร้อนรุ่มราวกับไฟ กลัวตัวเองมาช้าไป ทันทีที่เห็นหน้าคนมาขัดจังหวะ ดาราหนุ่มหน้าซีดเผือด คณาธิปไม่ฟังข้อแก้ตัวอื่นใด เขาตรงเข้าชกต่อยจนภัสกรลนลานหนีออกไป เพราะไม่อยากตกเป็นข่าวอื้อฉาว ส่วนตามิสายังคงนอนหลับไม่รู้เรื่องเพราะฤทธิ์ยานอนหลับ ทว่ายังมีท่าทางกระสับกระส่ายไปมาให้เห็น ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สอง ของเรื่องเสน่ห์นางหงส์ค่ะ เรื่องนี้นะคะ มีจำหน่ายในเว็บ เมปมาร์เก็ต ค่ะ ตักได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดอ่านตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่ตัดฉากเลิฟซีนได้เลยค่ะ